เชียงคานเมืองเก่าเล่าขานศิลป์ วิถีถิ่นริมโขงทรงเสน่ห์ ผู้คนยิ้มงามน้ำใจเกษมเปรมปรีดิ์ ประเพณีงามอีหลี วิถีบ่เสื่อมคลาย เชียงคานเมืองคนงาม ข้าวหลามยาว หมากพร้าวแก้ว เพลิดแพรวเกาะแก่งแหล่งวัฒนธรรม น้อมนำสู่ศิลปาชีพ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงคานสู่ผู้สู่คนค่ะ ผู้เข้าประกวดธิดาปราสาทผึ้ง ประจำปี 2568 หมายเลข 7 น้องบลู นางสาวพิรดี เกตเกสร อายุ 18 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย องค์การบริหารส่วนตำบลหาดทรายขาว ส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะ สำหรับคติประจำใจของน้องบลูนะคะ อย่าย้านที่สิล้ม เพราะทุกคนล้มเพื่อเรียนรู้ค่ะ น้องบลูนะคะ ตั้งใจที่สิลงประกวดธิดาปราสาทผึ้ง เพราะต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสาน อนุรักษ์ และเผยแผ่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเมืองเชียงคานเฮาค่ะ และก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะ คือน้องบลูต้องการที่จะใช้เวทีนี้เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ให้กล้าเว้า กล้าแสดงออกอย่างมั่นใจค่ะ จั่งใดจั่งใด น้องบลูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงคานสู่ผู้สู่คน ซอยเป็นกำลังใจให้น้องบลู เพื่อเป็นพลังเล็กๆ ที่สิซอยผลักดันให้น้องบลูได้ทำหน้าที่บนเวทีได้อย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ ท่านนายกอภิชาติ ถืกใจเป็นตาหน่ายบ่
ถืกใจจัง
ถืกใจจังได๋จังได๋ก็ซอยน้องบลูนะจ๊ะ
ลูกสาวเราเว้าดีเราก็ถืกใจให้มา
คติประจำใจ คติประจำใจ
ว่าซะได้
อย่าย้านที่สิล้ม เพราะทุกคนล้มเพื่อการเรียนรู้ ว่าซั่น แต่ว่ามื้อนี้โตอย่าล้มเด้อน้อยเด้อ เขาล้มสองคนก็พอ โตอย่าล้มอีก
ถึงอีบ่ย้านในการล้ม
แต่ว่าซุมพ่อลุงนี่ย้านจักบ่น้อย
แต่ว่าโตก็อย่าล้ม
โตบ่ย้านแต่พ่อลุง
ลำดับต่อไปสาวงามหมายเลข 8
หมายเลข 8 เชิญจ้า
หมายเลข 8
เนาะ
เรียนคณะกรรมการ และชาวเชียงคานที่น่ารักทุกท่าน และขอสวัสดีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานออกพรรษามื้อนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวอนิชา คารมโน ชื่อเล่นชื่อน้องใบไผ่ คติประจำใจของดิฉันมื้อนี้นะคะ ก็คือ ความสำเร็จในชีวิตบ่แม่นการบ่เคยพ่ายแพ้ แต่เป็นการล้มและลุกขึ้นได้ทุกครั้ง เหตุผลที่เข้าร่วมกันประกวดมื้อนี้นะคะ ก็คือ หนูอยากใช้เวทีนี้เป็นกระบอกเสียงเล็กๆ เพื่อเผยแผ่วัฒนธรรมท้องถิ่น ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองเชียงคานเฮากันหลายๆ ค่ะ เพราะดิฉันเห็นว่าวัฒนธรรมเมืองเชียงคานมีคุณค่าต่อชาวเมืองเชียงคานหลาย จึงอยากอนุรักษ์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียนคณะกรรมการ และท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านที่น่ารักทุกคนค่ะ
โอ้ย ไทพวนบ้านกลางอ่ะ
ดิฉันนางสาวนาชา ปวีมุนทา หรือน้องกวาง ผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเชียงคาน องค์การบริหารส่วนตำบลปากตม ส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของน้องกวางก็คือ จงซื่อสัตย์กับตัวเอง และเต็มที่กับทุกโอกาส มื้อนี้น้องกวางอยากเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่วัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้มาเห็นความน่ารักของชาวเชียงคาน มื้อนี้น้องกวางก็ฝากเอ็นดูและเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องกวางนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ แน่นอนจัง ไทพวนบ้านกลาง
ไทพวนบ้านกลาง
โอ้
น้องกวาง สาวไทพวนบ้านกลาง จากปากตม
เว้าดีจัง เว้าดีจัง
เว้าดี เว้าดี
เว้าบ่คือหมู่เนาะ คนอื่นเขาเว้าเลย เราเป็นไทพวนบ้านกลาง
เฮาก็เว้าไทพวนบ้านกลาง
เฮาก็อยู่บ้านใกล้ๆ โตนั่นล่ะ
เอา โตอยู่บ้านใด
เออ อยู่บ้านคอก เราอยู่บ้านกลาง